วันนี้เรามาดูวิธีการปลูก พืชผัก ไว้ทานเอง บริเวณริมไร่ปลายนาหรือว่าบริเวณบ้านนะครับ ช่วงแรกเราก็มีการขุด พรวน นะครับ เราวัดระยะ ระหว่างแถวให้เรียบร้อยว่าเราจะปลูกมะเขือ ปลูกมะละกอนะครับระยะห่างประมาณเมตรหนึ่งสองเมตร นะครับ แล้วแต่พืช นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มีการ นำต้นกล้า นะครับ มา เตรียม ลงหลุม หลุมปลูก มีการใส่ เขาเรียกว่าปุ๋ยคอกนิดนึง นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม วิถี ชาวบ้าน วิถีเกษตรกรนะครับ ทั่วไป เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อย รู้ค่อยเห็น นะครับเด็กรุ่นใหม่ อาจจะ เอ๊ะ เขาปลูก มะละกอกันอย่างไรปลูกมะเขือกันอย่างไร นี่นะครับพรวนดินแล้วก็ทำให้เป็นหลุม ใส่ ขี้วัว ไปนิดนึงนะครับ ขี้วัวนี่ก็ต้อง ทิ้งไว้ ให้มีอายุเกินหกเดือนนะครับให้หมดแก๊ส ใส่ไปแค่กำมือเดียว นะครับ ใส่มากไม่ได้ เดี๋ยว ต้นพืชเราจะเหลือง นี่นะครับง่ายๆวันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศจริงๆ ของ วิถีชุมชนวิถีเกษตรชีวภาพ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย จะไม่ใช้ปุ๋ย เคมี เพราะว่าเรา เอาไว้รับประทานเอง ที่เหลือก็แจกจ่ายนะครับท่านผู้ชม หรือว่าถ้ามีเยอะจริงๆก็ขายจำหน่ายได้ ทำให้เกิด รายได้ขึ้นมา ใน ครอบครัว นะครับ อย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่ซื้อแล้วครับ ถ้าไปซื้อไปหาไป จับจ่ายใช้สอยก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น นะครับ อันนี้ก็นกตกน้ำนะครับนกฮูก มาตกน้ำที่สวนดรกรสุขเกษมนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือกันไป น่าจะเป็นลูกนก นะครับบินไม่ค่อยแข็งนะครับ อันนี้ก็ สิ่งมีชีวิตก็พยายามเอาตัวรอดนะครับ แต่ก็หมดแรงนะครับ ก็มี การเตรียมการที่จะ ไป ดูสวนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาใส่ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ลงไปในน้ำ และปล่อยน้ำไปรดนะครับต้นพืช ต้นทุเรียนต้นข้าวต้น พืชของเราทุกชนิดนะครับในแปลง เราก็คำนวณไปทุกสิบวันแล้วก็ใส่ลงไป หนึ่งขวดแล้วก็ คำนวณไปนะครับท่านผู้ชม ต่อสิบไร่ นะครับ ก็มี ในการ ดูดน้ำขึ้นมาจากโซลาร์เซลล์ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย พลังงานนะครับปั๊มก็ดูดขึ้นมา เราก็ใส่ลงไป แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปเพื่อ รดราดทุกสิบวัน นี่แหละครับเป็นวิธีการที่เป็นเกษตรยุคใหม่นะครับแนะนำนะครับ